องค์การตรวจราชการแบ่งงานตาม ธรรมนัสและพิพัฒน์ซึ่งมีผู้นำร่วมด้วยโดยรองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก และรมสนข่าวระบุว่าประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี จัดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกำหนดคำสั่งมอบหมาย และอำนาจ ให้รองนายกรัฐมนตรีรวมกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีพร้อมเห็นชอบคำสั่งที่ สามศูนย์สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรวมทั้งกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคดังนี้ หนึ่ง นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกำกับและติดตามเขตตรวจราชการที่ ห้า ภาคใต้ ประกอบ ด้วยจังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราช พัทลุง และสุราษฎร์ธานีในเขตตรวจราชการที่ หก ฝั่งอ่าวไทย รวมถึงกระบี่ตรังพังงาภูเก็ต ระนองและสตูล สอง รองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก นายโสภณ สารัมกำกับและติดตามเขตตรวจราชการที่ สิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบด้วยบึงกาฬเลยหนองคาย หนองบัวลำพูและอุดรธานีรวมถึงนครพนมมุกดาหารและสกลนคร สาม รองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก นายบวรศักดิ์ อุวรรณโณกำกับและติดตามเขตตรวจราชการที่ ห้า ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ประกอบด้วยสงขลาสี่ รองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกำกับแอร์ และติดตามเขตตรวจราชการที่ สอง ภาคกลางปริมณฑล ประกอบด้วยนนทบุรี ปทุมธานีนครปฐม และสมุทรปราการ ห้า รองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก นายธรรมนัส พรหมเผ่ากำกับและติดตามเขตตรวจราชการที่ เจ็ด ภาคใต้ชายแดน ประกอบด้วยนราธิวาสปัตตานีและยะลารวมถึงเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ภาคเหนือตอนบน หก รองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอก นายสุชาติชมกลิ่นกำกับและติดตามเขตตรวจราชการที่ แปด ภาคตะวันออก ประกอบด้วยฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองรวมถึงเขตตรวจราชการที่ เก้า ภาคตะวันออก เจ็ด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาว นายภราดร ปริศนานันทกุลกำกับแล พระติดตามเขตตรวจราชการที่ หนึ่ง ภาคกลางตอนบน ประกอบด้วยชัยนาท พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี และอ่างทอง แปด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาว นายสุภมาศอิสรภักดีกำกับ และติดตามเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ภาคเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร และอุทัยธานี เก้า รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาว นายสันติปิยทัศน์กำกับ และติดตามเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ภาคเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และอุตรดิตถ์